สวัสดีค่ะดูบนยกมือขึ้นสวย ดูสวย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  น้องไม้สวัสดีค่ะขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีหน่อยเร็ว แน่บนสูง ยกมือขึ้นสวยๆค่ะ ค่ะสวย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  ขอบคุณนะครับสวัสดีครับอยู่กับช่องพังน้องใหม่แฟมิลี่ครับผม วันนี้วันคริสต์มาสครับก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีครับได้นำ คะแนนแล้วก็กล้วยอาหารนะครับ ได้นำกล้วยมาให้ช้างทุกเชือกครับที่หมู่บ้านชาวเขาแล้วก็มีคะแนนมาฝากด้วยนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณคุณยายแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่เอ็นดูช้างหมู่บ้านชาวเขาทุกเชือกครับ ที่ได้มอบคะแนนแล้วก็มีกล้วยให้ช้างทุกเชือกครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆครับก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศได้ โอนคะแนนมาช่วยเหลือทำบุญกับช้างที่หมู่บ้านชาวเขานะครับ ก็วันนี้ก็ได้นำ ไป ให้กับ ชาวช้างทุกเชือกแล้วนะครับก็กราบขอบพระคุณมากๆขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับผม ขอให้ร่ำๆรวยๆครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ มีท่านผู้ใหญ่ใจดีได้นำอาหารมาให้ชาวช้างมี กล้วยครับแล้วก็มี กล้วยให้ช้างทุกเชือกครับที่หมู่บ้านชาวเขาแล้วก็มีคะแนนให้ด้วยนะครับ ก็มีอาหารมีข้าวสารมีไข่ ขนมแล้วก็อาหารน้องหมาด้วยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ ร่ำร่ำรวยๆ อย่าเจ็บอย่าจน
ในเนื่องในวันคริสต์มาส
ก็วันนี้ก็เป็นในเนื่องวันคริสต์มาสด้วยนะครับก็ ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ได้มอบคะแนนมาจากต่างประเทศมาช่วยเหลือทำบุญกับชาวช้างที่หมู่บ้านชาวเขาทุกเชือกแล้วครับ แล้วก็มีกล้วยด้วยครับกล้วยคนละถุงมีอาหารมีขนมด้วยครับผม ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสครับ ก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ มาทำบุญกับช้างที่หมู่บ้านชาวเขาครับ นี่ครับก็กราบขอบพระคุณมากๆครับผม ก็ จะได้นำไป แจกให้กับชาวช้างทุกเชือกครับ ที่หมู่บ้านชาวเขาครับ ตอนนี้ก็ เมื่อวานก็กลับไป2เชือกแล้วนะครับ
เหลือ 28 ครอบครัว
ก็เห ลืออยู่28ครอบครัวครับ บ่ฮอด28ครอบครัวดอก ใหญ่เพราะว่ามัน บางครอบครัวก็มี2มีอันนั้นเอง <laughs> ก็แม่น
โอ้ เอาบอลเหลือ28เชือก
มีเหลืออยู่48เชือกนะครับช้าง เพราะว่า บางครอบครัวก็มี2เชือกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีครับในวันคริสต์มาส ก็ได้มาทำบุญกับช้างที่หมู่บ้านชาวเขาครับผมก็กราบขอบพระคุณมากๆครับผม ขอให้มีความสุขมากๆครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆครับขอให้ ไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย นี่ครับกราบขอบพระคุณมากๆครับผม นี่ก็เป็นอาหารน้องหมานะครับ
จ้ะ
นี่ก็เป็น
อันนี้ใบลอยก็ล่ะนี่แหละแม่เสียมาใส่
ขนม นี่ครับคุกกี้
ร้อยหนึ่ง
นี่ครับก็เป็นน้ำมัน กล้วยก็ให้ทุกเชือกเลยนะครับกล้วยนี้ให้ทุกเชือก นี่ก็ไข่นะครับอันนี้ก็ข้าวสารนี่คือไว้ให้หุงให้น้องหมานะครับ ถ้าท่านใดอยากจะทำบุญกับช้าง ในวันสำคัญของ ตัวเองก็สามารถทำบุญกับช้างได้นะครับไม่ไกลครับแวะเข้ามาที่หมู่บ้านชาวเขาติดถนนเลียบทางรถไฟ
อีจ้า
หลังตลาดน้ำสีภาคนะครับ ก็แวะเข้ามา
โอ้ยลืมมา ตั้งแต่กิน
ทำบุญกับน้องช้างได้นะครับ คุณยายช้าง
เอาอ้วน
มีหลายๆเชือกทำบุญกับช้างครับผมก็ ถ้าท่านใดอยากจะทำบุญกับช้างก็แวะเข้ามาครับ ซื้อของซื้อกล้วยมาป้อนให้ช้างก็ได้ครับผม ขอบคุณมากๆครับผม
เดือนมีใครออก
นี่ก็นำให้ลำมูลกับบัวทองนะครับ
ทอง
ครับ
จ้าเดี๋ยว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 คุณยายคุณยายคุณยายอ่ะ
ลำมูลกับบัวทอง
คุณยายเดี๋ยว
กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ปากเลย
ที่วันนี้วันคริสต์มาสครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ได้นำคะแนนแล้วก็กล้วยมาฝากชาวช้างในหมู่บ้านชาวเขาทุกเชือกเลยครับ
หยิบเป็นอยู่ครับ
นี่ครับสองเชือกบัวทองกับลำมูลครับ
โอ้
ครับ <laughs> ตัวพุ่นตัวพุ่นวันนี้ตัวพุ่น
อันนี้ตัวนี้สั้นนี่นะคันนี้อันนี้ไปสั้น เดี๋ยวกินไปเนาะ เอาไว้ก่อนเอาก็ได้เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอากล้วยก่อนสร้างก่อน
อันนี้ยังก่อบัวทอง
บัวทอง
บัว
อ่ะบัว
คุณยายบัว
ทอง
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 บัวทอง
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
เราค่ากินยาไปแล้ว
ขอให้ท่านผู้ใหญ่ใจดีมีแต่ความสุข
ข้าวกินหยา
ว่าใส่ยา
มากๆครับ ร่ำรวยร่ำรวย
เขาจะดมดูว่าใส่ยาให้เขานะใช่ใช่เพราะเขากินยายาก
ใส่ยาให้
ตัวนี้
เขาจะดมว่าในกล้วยมียาไหม
ต้องดม ใช่
เอ
ไป้
ยคุณแม่เอ้ย
สวัสดี
จ้าสวัสดีจ้า เดี๋ยวสิไปหา มาแล้วก็เห็นไผจ้าคนเลยว่าเอ้า
มัวแต่ไปอาบน้ำ
คุณไปทานข้าว
อาบน้ำกินข้าวอยู่
แต่
จ้าจ้าจ้า
นึงกินข้าวกันมากันกินข้าวกัน
เขา
อ่ะ
มาแต่เกี่ยวหญ้าก็เลยสาย
เกี่ยวหญ้าสวยมั้งก็กินข้าว
อันนี้ก็จะใจเย็นหน่อยนึง
กำลังออกมาเนี่ย
จะใจเย็นช้า
คุณยายจะเชื่องช้าในจักหน่อย
ช้านิดนึง
เกี่ยวหญ้ามากก็สวยเนาะกำลังเฮ็ดกับข้าวหญ้ากินกำลังออกมาก็พอดีก็มาพอดี
จ้าจ้าจ้า
ว่าจะไปตัดอันนี้เปียที่มาซับให้เขาเนาะก็เลยจ้า
จ้า เอา
ครับ อันนี้ก็เป็น สับปะรดของน้องใหม่นะครับ เพิ่งลงเมื่อเช้านี้ครับ ก็ ท่านผู้ใหญ่ใจดีครับ ท่านได้ช่วยเหลือสับปะรดให้น้องใหม่ครับผม ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีจากจังหวัดสุพรรณบุรีมากๆนะครับ ที่คอยช่วยเหลือสับปะรดให้กับน้องใหม่ครับ ขอบคุณมากๆครับ นี่ครับเพิ่งลงให้เมื่อเช้าครับ ก็ขอบคุณท่าน คุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับ ที่อยู่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขมากๆครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆครับ ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมา ขอให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือสับปะรดให้กับน้องใหม่นะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณพี่มากๆครับผม ปีใหม่แล้วก็ขอให้คุณพี่มีแต่ เฮงๆครับรวยๆเงินทองไหลมาเทมาครับ ทำธุรกิจก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม ขอบคุณคุณพี่จากจังหวัดสุพรรณมากๆนะครับ
เสียงก่อน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวโอ้เก่งคุณตาคุณตารับมอบนี้ก่อนค่ะอันนี้ค่าขนมด้วยค่ะเด้อค่าอาหาร
ครับ ครับผม ครับ
ค่าขนมอาสีไทยอุ้ยคือเสียงมวนแท้ ฮะ เสียงเพราะจังลูกท่านอายุหลายไปได้หรอกค่ะเนี่ย
สี่
เออ
ห้า46เนี่ยแหละครับ
เอาก็กำลังสิเป็นคุณยายแล้วอู้นี่สิเสียงเพิ่น
ครับขอได้เสียงขอคือว่าขอเห็
ว้าย อันนี้ขนมคุณตา
นกล้วยก็ได้เห็นกล้วยในห้องยิ่งขาเลย
นี่คุณยายสวัสดีค่ะสวัสดีเป็นว่านี่
ดีเป็นมาเนี่ยดีด้วยงัดปากเลยครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
<laughs>
เออ
นี่ครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีได้นำผลไม้มาให้
ต้นไม้จน
คะแนนมาให้ช้างทุกเชือกครับที่หมู่บ้านชาวเขาครับ
ได้กินเท่านี้ลูกหมดแล้วคุณยายค่ะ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  ตามกำลังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
หน่อย
ขอบคุณหลายๆครับผม
28เชือกกับซอยต้นนะคะ
ครับ
นะ
วันนี้คุณยายได้นำคะแนนมา
เดี๋ยวยายเอา
ให้รุ่งเรืองกับ
ขายกระเป๋าด้วยค่ะคุณพ่อบ่หลวงบ่หลายค่ะขายกระเป๋าค่ะเนาะ อันนี้ขนมค่ะขนมกับกล้วยไว้แทน จางข้าวนั่นล่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินนะคะ
เฮ้ย
สวัสดีสวยโอ้เก่งจังเลย เอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน ยำก้อนลูกลายยำก้อน
นี่เจ้าของรุ่งเรืองแม่รุ่งเรืองกับบุญมีนะครับ ก็นำคะแนนแล้วก็กล้วยมาป้อนให้กับสองเชือกนะ
ให้ยายบุญมีลูกให้ยายบุญมีด้วยหนูพอแล้วนะ พอแล้วนะ
ไปบุญมีไปหาบุญมีครับ
หลายๆนะครับนี่
สู่ต่อแล้วต่อแล้วยังกับอยู่นี่ละ กลับขึ้นเมื่อบานเท่าสิบ่มีหยามีอยู่อยู่นี่ก็ยังมีแนวอยู่แนวกิน
เด้อ thank you.
ไป